อยู่งานซงปาแก๋ค่ะทุกคน อยู่ข้างเฮือนอีหล่าเลยแหละ ซอยย่างมาหน่อยหนึ่งกะฮอดนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซงปาแก๋นะคะทุกคน เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งข้างในว่าเป็นหยังแหน่ค่ะ มืดจ้า ต้องทางนี้ค่ะ อยู่งานหยังเกาะ ซงเหรอ
ซงปาแก๋
อยู่งานซงปาแก๋ค่ะทุกคน อยู่ข้างเฮือนอีหล่าเลยแหละ ซอยย่างมาหน่อยหนึ่งกะฮอดนะคะ ก็จะมีงานแบบศิลปะนะคะ ขาย มีวงดนตรีโฟล์กซองพร้อม เดี๋ยวพาเลาะเบิ่ง ตอนนี้ถ้าน้องเวียเลือกเสื้ออยู่นะคะทุกคน อยู่นะ มาสี่สาวพราวเสน่ห์นะคะ แล้วก็ชายหนุ่มหนึ่งเลือกเสื้ออยู่ ยังไม่เสร็จเลย ส่วนเฮาเดี๋ยวจะไปรอต่อนะคะทุกคน
ท่านสามารถติดตามในเพจของวันที่ 7 พอเดียว
เป็นนิทรรศการนะคะ
อยู่อำเภอวารินเฮานี่ล่ะ ส่วนสถานที่สิอยู่หม่องเลอ
งานจัดวันที่ 4 ถึง 6 เมษายนนะคะทุกคน ซึ่งปีนี้จัดปีแรก คนหลายขนาดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ขอบคุณครับ
อันนี้อีหล่าสั่งมากินอยู่เฮือนค่ะ มาค่ะ มาซิมนำกันเด้อ
มาซิมค่ะทุกคน เป็นพิซซ่าเวียดนามนะคะ เขาจะใช้แป้ง นี่มันจะเป็นไส้ มีไข่ มีปูอัด มีฮอทดอกนะคะ ซิม ซิม หอมๆ เลยค่ะ กรอบๆ ค่ะทุกคน กับพอดีแซ่บอยู่ค่ะ ทุกคน แก้วนี้ 60 นะคะ เดี๋ยวซิมเบิ่งนะคะ ก็จะมีแอลนิดหน่อยนะคะ กับพอดีกินแล้วสดชื่นนะคะทุกคน ก็โอเคนะ แก้วละ 60 นะคะนี่ ซื้อเมนูนะคะ กับล็อกอีหยังสักอย่างเนาะ อีแม่อีพ่อเป็นคนสั่งนะคะ อีหล่ามาซิมนำหลังนะคะทุกคน แซ่บอยู่
ขอบคุณทีมงานที่จัดงานดีๆ นี้ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดปีหน้ามีอีกก็แวะมาเที่ยวกันหลายๆ เด้อค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนเด้อ บ๊ายบายค่ะ